สวัสดีครับวันนี้เรามารวมรุ่นกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับมีนี้นะครับ TT6 นะครับนี่ TTS ครับ XT นะครับ New XT นะครับแล้วก็นี่ครับพระเอกของเรา Big XT นะครับมารถดัมกันบ้างนะครับรถที่ใช้ในการเกษตรนะครับ อันนี้จะมีหลังคาทั้งหมดเลยนะครับคุมไปถึงด้านหลังเลยนะฮะอันนี้คุมเฉพาะคนขับครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นเล็กนะฮะเป็นรุ่นแรกที่เรานำมาขายกันตอนนี้มอเตอร์เป็น 800 วัตต์แล้วนะฮะ พวกดัมรุ่นใหญ่เนี่ย1,200 วัตต์นะครับเรามาเริ่มจากคันเล็กกันเลยครับนี่ครับนะมอเตอร์ 550 วัตต์ รุ่นโมเดิร์นครับขายดีมากสีชมพูขายโอ้โหเดือนที่แล้วขายเยอะมากเลยนะครับราคา 18,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับนี่ครับ TT5 ครับรุ่นสไลด์เบาะนะครับตัวนี้ครับแรงมากมอเตอร์ 800 D5 800 เหมือนกันนะครับนี่วัสดุดีมากนะครับสไลด์เบาะได้มีที่เก็บของนี่นะฮะตัวนี้นะครับด้านหลังนี่นะครับจะเป็นกล่องพลาสติกแล้วนะฮะ สไลด์เบาะได้ ตัวนี้ครับพัฒนามาจาก TT5 กับ D5 นะครับคือรุ่นมินิครับนี่โอ้โหวัสดุสุดๆเลยนะครับ 23,900 มีหลังคาเมื่อก่อนเนี้ยเราจะซื้อ TT5 DD5 ก็ต้องใส่หลังคากันราคาก็ประมาณนี้นะครับ 23,900 แต่ตอนนี้เราผลิตขึ้นมามีหลังคาให้เรียบร้อยแล้ววัสดุดีมากนะครับเบาะสไลด์ได้เหมือนเดิมนี่มีเบาะเด็กให้เบาะดักเบาะข้างหลังสไลด์เบาะได้นะครับมีที่เก็บของนะฮะแล้วตอนนี้สตาร์ทเนี่ยเป็นแบบสแกนบัตรนะครับนี่คีย์การ์ดนะครับสตาร์ทแล้วก็ขับได้เลย สวยมากนะครับสไลด์เบาะกับไม่สไลด์เบาะ มารุ่น TT6 ครับ 23,900 เหมือนกันตัดโปรนะครับรุ่นนี้นะครับมอเตอร์ 650 วัตต์รุ่นอมตะฮะขายดีมากเมื่อก่อนนี้นะครับตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าสนใจอยู่สีสันสวยงามมาก TTS ครับพระเอกของเรา 28,900 นะ รุ่นนี้ครับเปิดเป็นกระบะด้านหลังได้นะครับ มอเตอร์ 1,000 วัตต์แล้วนะฮะนี่ พระเอกของเราหน้า Transformer ครับอมตะนิรันดร์กาลนะครับเรามาดูครับ New XT ครับนะครับเป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์แล้วนะฮะ XT กับ Big XT นะครับ รุ่นนี้นะครับเราพัฒนาสีสันแล้วก็วัสดุขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ มอเตอร์เป็นพันวัตต์แล้วนะฮะนี่ครับ ตอนนี้ 2 รุ่นนี้นะครับ เริ่มจาก New XT กันนะฮะ 37,900 บาทนี่นะครับ New XT นะฮะ 40,500 บาท 2 รุ่นนี้นะครับตอนนี้จัดโปรครับ แถมผ้าคลุมครับนี่กันฝนช่วงนี้โอ้โหสำคัญมากครับ แถมฟรีเลยฮะเราติดตั้งแบบนี้ไปให้เลยนะฮะแล้วเวลาเก็บเนี่ยเราม้วนเก็บแบบนี้ฮะ ลูกค้าถามกันเยอะนะฮะด้านหลังนั่งได้กี่คนครับ Big XT 4 คนครับ รับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับได้ถึง400กิโลนะครับขึ้นเนินได้มีเกียร์ทดรุ่นยอดนิยมจริงฮะใช้ในหมู่บ้านสุดยอดไปเลยเรามาดูรุ่นนี้ครับ สวนเกษตรครับ ขายดีฮะนี่นะฮะ สามารถที่จะดัมได้เอารุ่นนี้ดัมไม่ได้นะครับแต่ว่ามีเบาะหนังเบาะไว้เปิดให้สำหรับเด็กนั่งได้ นี่ครับ มอเตอร์ 1,200 วัตต์ฮะ แล้วก็มารุ่นนี้ครับ รุ่นที่มีหลังคาเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้เต็มที่เลยนะฮะ 42,500 รุ่นนี้ 39,500 นะครับ มาดูกันครับ รุ่นนี้ฮะดัมรุ่นเก่านะครับ มอเตอร์ 800 วัตต์ 28,800 บาทนะครับ รุ่นนี้นะฮะก็จะเหมือน 2 รุ่นนี้ครับ เพียงแต่ว่าไม่มีหลังคานะครับ นี่เลยครับ พอดัมแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ใช้ในงานเกษตรใช้ตามสนามกอล์ฟอย่างเงี้ยยอดเยี่ยมเลยฮะ บรรทุกได้เยอะมาก 400 กิโลเลยนะครับ สนใจติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ